ผมสังเกตมาหลายวันแล้วนะครับได้ยินเสียงเวลาผมเหยียบคลัตช์นะครับแล้วมันก็จะมีเสียงดังแบบนี้ครับ นี่ครับได้ยินเสียงไหมครับ เวลาปล่อยนะครับ สรุปแล้วก็คือ นะครับตัวคลัตช์เนี่ยเห็นไหมครับ บนครับ ตัวนี้นะครับมัน มันลูกยางมันหลุดหายไปครับ มันน่าจะเป็นการเสื่อมสภาพของลูกยาง รองขาคลัตช์ตรงนี้ครับนี่ครับนี่ กับน็อตตรงนี้มันกระทบกันเห็นไหมครับนี่สังเกตว่า ตัวนี้ก็คือ จะมีลูกยางแล้วก็น็อตตรงเนี้ย นะครับ มันหายไปลูกยางหายก็คือลูกยางเนี่ยมัน น่าจะเสื่อมสภาพแล้วมันแตกหาย ไปตอนไหนไม่รู้นะครับแล้วก็ผมก็เวลาผมเหยียบคลัตช์แล้วก็ปล่อยสังเกตไหมครับ ดังมากครับ นะครับก็เลยต้อง ไปหาซื้อลูกยาง ขาคลัตช์มานะครับนี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนตรงนี้ครับ เนี่ยเวลาเหยียบแล้วเสียงดังนะครับ นี่ครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ได้ นะครับสั่งซื้อลูกยาง รองขาคลัตช์มาแล้วนะครับนี่ตัวละประมาณ ยี่สิบกว่าบาทนะครับก็เลยซื้อมาไว้สองตัวนะครับก็ผมส่งแล้วก็ไม่ถึงร้อยนะครับตรงนี้ครับ นะครับนี่ครับอันนี้คือลูกยางรองขาคลัตช์อันนี้เป็นรุ่น ของวีโก้นะครับเพราะว่าใช้ไปนานๆนะลูกยางเนี่ย มันก็จะเสื่อมสภาพแล้วก็จะแตกแล้วก็หลุดหายไปเลยนะครับมันก็ทำให้มีเสียงที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวก็ใส่ เข้าไปที่ผมชี้เมื่อกี้นะครับ เนี่ย ตรงข้างในครับ นะครับเนี่ยตรงนี้ ตรงระหว่างนอกตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ครับเดี๋ยวผมใส่เข้าไปตรงนี้ นะครับแล้วมันก็จะมาฟังเสียงกันดูมันจะดัง แบบนี้ไหมนะครับโอเคครับเดี๋ยวผม ใส่ง่ายๆเลยครับแค่เสียบเข้าไปตรงร่องนี้เฉยครับ โอเคครับ นี่ครับสังเกตว่าผมเอาลูกยางนะเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วนะครับ เสียบเข้าไปตรงกับเหล็กตรงนี้ครับเห็นไหมครับเหล็กขาคลัตช์ตรงนี้ครับไปลอง น็อตไว้เราเหยียบนี่ครับเวลาเหยียบแล้ว เสียงไม่มีแล้วครับเบาลงครับก็คือ ไม่ดังเหมือนเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้นี่ดังมากครับ กักกักกักเพราะเหล็กมันตีกันนั่นเองนะครับแต่ทีนี้เอาลูกยางนะมาลองไว้ นะครับเสียงก็เลยหายแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เพื่อนๆก็ลอง ก้มดูที่ขาคลัตช์ของตัวเองนะครับที่เหยียบตรงนี้ว่าลูกยางหายไหมนะครับ ถ้ายางรองในหายก็ซื้อมาเปลี่ยนครับตัวยี่สิบกว่าบาทนะครับเพื่อน มีทุกรุ่นครับรถไหนที่ ส่วนใหญ่จะเป็นรถกระบะที่มี มีคลัตช์นะครับถ้ามีคลัตช์ก็จะ ลูกยางตัวนี้ก็จะมีรองเหมือนนี้ทุกทุกรุ่นนะครับรุ่นไหนก็มีครับแล้วก็ นานๆไปก็จะเสื่อมสภาพนะครับเราก็หามาเปลี่ยนครับตัวละยี่สิบกว่าบาท มาลองครับซื้อมา หลายๆตัวมาเตรียมไว้ถ้ามัน พังอีกเราก็ซื้อมาเปลี่ยนเห็นไหมครับนี่ครับมันก็จะเบาลงแต่ไม่ได้ยินเสียงจากเดิมเมื่อกี้ดังเหล็กสีกันอันนี้มันไม่มีเหล็กสีกันแล้วครับเห็นไหมครับนี่ โอเคครับเงียบแล้วครับเพื่อนๆลองก้มดูรถตัวเองแล้วก็หามาเปลี่ยนกันดูนะครับ นี่ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ